ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำไม้ทำไม ฮะ ไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูสิ แตนอยู่ตรงไหน
เสาไฟฟ้า
อันนี้คือตัวเอง จะทำเป็นอุปกรณ์ไล่แตนอันนี้จะคือคบเพลิงเหรอ
คบเพลิงครับ
อ๋อคบเพลิงทำเอง
ทำเอง
นะทำเองทำเองจากไม้ยาว
ครับ
ๆอ๋อตัวเองจะไปจัดการเกี่ยวกับไฟแล้วมันทำไม่ได้
ต่อไฟไม่ได้
เออมันต่อไฟตอนนี้คือจะทำงานเขาจะทำงานแต่ว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่า มีแตน รังใหญ่ ไหนอะ
บนเสาไฟฟ้านี่
อ๋อ
รังผมเอารังมันออกแล้วแต่มันยังไม่ไป
อ๋อแต่ก่อนนี้มันมีเยอะกว่านี้นะ
มันเข้าไปต่อไฟไม่ได้
อ๋อนั่นเขาจะเข้าไปต่อไฟอ่ะทำเดี๋ยว
มันจะเล่นงานเอา
เออมันจะเล่นงานเอาอ่ะเอาว่าป้าให้กำลังใจตรงนี้แหละ
ครับผม
อืม <laughs> ป้าก็ไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้ๆได้เช่นกันถ้าเขาไล่ป้าก็ต้องหนีเช่นกันจ้ะเพราะว่าสู้อะไรก็ได้แต่ว่าเราสู้กับสัตว์มีพิษไม่ได้หรอก เพราะว่าแตนเขามีปีกเขาก็บิน
อันตราย
<laughs> ป้าอันตรายป้าก็กลัวหน้าบวมเช่นกันตอนนี้น้องเขายังไม่ได้ทำ น้องเขาแค่อันนี้อุปกรณ์เฉยๆค่ะทำทำแบบไหน
ต้องลมควันมัน
อ่าเขาจะรมควันมัน
มันไปก็มา
อันนี้เป็นสูตรเดียวที่เราใช้หาผึ้งไหม
ไม่ครับ
ไม่อันนี้สูตรผมเอง
ผมเอง
<laughs> เหมียวเหมียว เอาน้ำมันเทน้ำมันลงไปจ้ะ สูตรผมเองผมก็ต้องทำงานผมทำยังไงก็ได้อันนี้น้ำมันเบนซินเนาะ
ครับผม
น้ำมันเบนซิน
ธรรมชาติของแท้
อ่าเอามา แล้วก็ จัดไป
ประมาณ
เราไป เราไปให้เขาทำไปเราไปเราไป <laughs> เราเตรียมหนี อืม เหลือแต่ตัวไม่กี่ตัวละมั้ง เยอะอยู่เหรอเหมียวเหมียวมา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 เข้าบ้านเรา ปล่อยพี่เข้าไป อยู่ไม่ได้ไปดีกว่า ดูส่องดูไกลๆ ส่องดูไกลๆเนาะ เราซูมได้ไหมอ่ะเราซูม กล้องหน้านะป้ารถใช้กล้องหน้า ใช้กล้องหน้า อ่ะดู ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ดีที่เป็นดีที่เป็นหน้าฝนถ้าเป็นหน้าแห้งแล้งก็ จะแบบว่ามีอันตรายมากกว่านี้ หน้าฝน หน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวไฟลุกลาม ช่างเขากำลัง รมควันไล่แตนนะคะ ที่เกาะตาม ไฟเขาจะต่อไฟ มิเตอร์ไฟอ่ะเขาจะต่อพ่วงไฟ จุดพ่วงมันอยู่ตรงนั้นพอดีพอดี ทำยังไงก็ได้ให้แตนออกตรงจากจุดนั้น เพราะว่าถ้าอยู่ก็จะกัดจะต่อย ซึ่งเป็นสัตว์มีพิษก็จะมีความอันตราย นี่เขาจะเอามาเชื่อมตรงบริเวณนี้นี่ ที่เขาจะทำงานมันทำงานไม่ได้ ออกแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้ว ให้ยืนให้กำลังใจเขาอยู่ไกลๆไปละ